คุณผู้ชมครับวันนี้มีแถลงข่าวความพร้อมของฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 6 นะครับระหว่าง SCG Muangthong United กับทีมอุราวะเรดไดมอนด์นะครับเริ่มต้นการแถลงข่าวด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้าน SCG Muangthong United ก่อนนะครับ
Okay, tomorrow we will finish our participate in this competition. Really, we are not especially very happy with the result what we make first five games. Tomorrow is new chase for us. Try
สลาวิซ่าโยคาโนวิชก็บอกว่าเกมนี้นะฮะจะเป็นโอกาสสุดท้ายในการที่จะควานหาชัยชนะสำหรับ
win one game. It's our first experience, and
กิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดและจะพยายาม
really I can be
จัดตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามนะ
satisfied with some performance in this first
ครับ เพื่อที่จะคว้าชัยชนะกับทีมอุราวะเรดไดมอนด์ให้ได้นะฮะ
five games.
ส่วนผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่าทำไม
I repeat,
ถึง
I can be satisfied with result.
ตกรอบในถ้วยนี้และก็ไม่ประสบความสำเร็จในการ แข่งขันในถ้วยนี้เลย
And tomorrow is a new chance for us.
ยอกก้าก็ บอกว่าเหตุผลหนึ่ง ต้องยอมรับนะครับในแง่
Try win one again.
ของ
I think
มาตรฐานของฟุตบอลจากเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นนะฮะพวกเขาไปถึง
my team is ready for fighting and ready
ระดับโลกกันแล้วในเรื่องของทีมชาตินะครับและ
for
ที่ สำคัญเรื่องตัวผู้เล่นของประเทศไทยด้วยนะครับยังไม่สามารถพัฒนาได้ถึงขีดสุดซึ่งอนาคตเขาเชื่อว่าสโมสรจากประเทศไทยของเราจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
try make one victory tomorrow.
และถ้าเกิดในปีหน้านะฮะ SCG Muangthong United ได้กลับมาเล่นอีกเขาคิดว่าจะสามารถต่อกรกับ ทีมจากจีนเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นได้ดีขึ้นครับ
เกมพรุ่งนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม แล้วก็เป็นนัดสุดท้ายของเราด้วย ซึ่ง อาจจะไม่ได้ลุ้นเข้ารอบแล้วครับ แต่ก็เต็มที่ทุกคนครับ เพราะว่า อย่างที่บอกครับ เราเล่นกับทีมระดับหัวแถว อย่างน้อยๆมันเป็นประสบการณ์สำหรับตัวเราครับ ได้เล่นกับทีมระดับ J League นะครับ ก็หวังว่าจะ ชนะส่งท้ายครับ เพราะว่าเล่นในบ้านเราเล่นในต่อหน้าแฟนบอลเรานี่ก็อยากจะเก็บ3คะแนนส่งท้ายของถ้วยใบนี้ครับผม
ในส่วนของมิฮาโลวิชนะฮะกุนซือของอุราวะเรดไดมอนด์ก็ได้บอกว่าเกมนัดนี้เป็นเกมที่ออกมาเยือนเขาก็ค่อนข้างที่จะกดดันพอสมควรเพราะว่า SCG Muangthong United เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะครับแต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับก็คือ SCG Muangthong United นั้นหมดลุ้นไปแล้วทำให้เกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ไม่งั้นอาจจะเป็นเกมที่สนุกมากกว่านี้นะครับและผู้สื่อข่าวจากญี่ปุ่นก็ได้สอบถามมิฮาโลวิชถึงในแง่ของความกดดันนะฮะเจ้าตัวก็บอกว่ากดดันพอสมควรนะครับเพราะว่าเกมนี้ต้องคว้าชัยชนะในการผ่านเข้ารอบต่อไปแต่เจ้าตัวจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าออกมาเป็นทีมเยือน ส่วนสภาพอากาศนะฮะผู้สื่อข่าวจากประเทศไทยของเราถามมิฮาโลวิชไป มิฮาโลวิชก็ได้บอกว่ายังไม่รู้นะฮะว่าจะเป็นปัญหาหรือไม่ต้องดูพรุ่งนี้นะครับว่าพวกเขาจะสามารถเล่นได้อย่างที่พวกเขาต้องการหรือไม่และในส่วนคำถามผู้สื่อข่าวจากไทยเพิ่มเติมนะฮะได้ถามว่าได้ข่าวมาว่าทีมจากประเทศญี่ปุ่นให้ความสำคัญในฟุตบอลเจลีกมากกว่าฟุตบอล AFC Champions League มิฮาโลวิชก็ได้บอกว่าแน่นอนครับการออกมาเล่น AFC Champions League มันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยากนะฮะทางสโมสรจากญี่ปุ่นจะมองอย่างนั้นยากในแง่ของเรื่องของการเดินทางสภาพอากาศและการออกมาเป็นทีมเยือนนะครับซึ่งมันต่างจากเจลีกที่พวกเขาเล่นอยู่เพียงแค่ในประเทศของเขาเท่านั้นนะครับ แต่ยังไงการลงสนามทุกครั้งของทีมจากเจลีกก็มักจะมองถึงการคว้าชัยชนะเป็นอันดับแรกอยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าความต่างของเกมมันต่างกันเท่านั้นนะฮะก็เลยทำให้อาจจะเห็นว่าหลายสโมสรให้ความสำคัญกับเจลีกมากกว่านั่นเองครับส่วนทางด้านยูกิอาเบะนะครับกัปตันทีมและอดีตนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้ก็ได้บอกว่าเกมนี้เจ้าตัวกดดันพอสมควรนะครับเพราะว่าออกมาเป็นทีมเยือนแต่จะพยายามคว้าชัยชนะให้ได้และจะพยายามเล่นอย่างเต็มที่นะฮะ ดูการแถลงข่าวครั้งนี้ทางสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ค่อนข้างที่จะถ่อมตัวเองพอสมควรนะครับก็ หวังว่าพรุ่งนี้นะฮะจะเป็นเกมที่สนุกของทั้งสองสโมสรครับ